ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 608 เซียนชุดขาว กลับมายังที่พักจางลั่วเฉินก็เอาสัญญาณแสงส่งข่าวหยกออกมา และสลักอักษรลงไปในแผ่นหยกนั้น จากนั้นก็ส่งลมปราณเข้าไป ซุบ อักขระธาตุแสงในแผ่นหยกนั้นถูกกระตุ้นขึ้น ผิวของมันมีเงาแสงสีขาวค่อยๆลอยขึ้นมาหนึ่งวง ไปเถอะ จางลั่วเฉินสะบัดแขน แล้วสัญญาณแสงส่งข่าวก็ลอยออกไป กลายเป็นสายพุ่งบนฟ้า มุ่งไปทางพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตะวันออก คนที่จางลั่วเฉินจะส่งข่าวไป แน่นอนว่าก็คือหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างหยินคง หยินเยี่ยหลินคง นางเคยเป็นทูตดาราคนหนึ่งของกลุ่มมีทางปีนเมืองเฮย และทรยศต่อเมืองเฮยกลายเป็นศัตรูกับเมืองเฮย จากการกระทำของตี้อีที่กลุ่มทหารรับจ้างหญิงคงในวันนั้นเกรงว่าหยินเยี่ยหลินคงคงอยากจะฆ่าตี้อีมากกว่าจางลั่วเฉินซะอีก หากว่านางมาที่ชิงหวินจินได้ ก็จะเป็นผู้ช่วยที่แข็งแกร่งคนหนึ่งเลย ศัตรูของศัตรูคือมิตร ไม่รู้ว่ามิตรอย่างหยินเยี่ยหลินคงจะมาที่ชิงหวินจินได้ไหม จางลั่วเฉินส่ายหัวแล้วไม่คิดมากอีก หากว่าหยินเยี่ยหลินคงตามมาทัน การฆ่าตี้อีก็จะสบายขึ้นอีกหน่อย และต่อให้นางมาไม่ทัน จางลั่วเฉินก็ยังคงต้องฆ่าตี้อีอยู่ดี จางลั่วเฉินเอาภาพเทพพฤกษาฟาลินออกมาและกางออก พร้อมกับเอาไปแขวนไว้ที่ผนัง กลัวๆข้าจะปิดตัวฝึกฝน ภายในครึ่งเดือนนี้ ห้ามให้ใครบุกเข้ามาในห้องนี้เด็ดขาด จางลั่วเฉินมองไปยังกระต่ายเกินข้าวสารแล้วกล่าวออกมา เดิมตอนแรกจางลั่วเฉินตั้งใจว่าจะปิดตัวฝึกฝนนอกสวนหงหลิว เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น แต่ว่าตอนนี้เขามีเหตุผลมากพอที่จะปิดตัวฝึกฝนแล้ว ก็เลยไม่จำเป็นต้องไปด้านนอกอีก กระต่ายเกินข้าวสารกล่าว
ท่านเฉินหากว่ามีคนบุกเข้ามา และข้าสู้เขาไม่ได้ล่ะ
หากว่าเป็นอย่างนั้นให้เจ้ากลืนภาพเทพพฤกษาฟ้าดินลงไปซะ แล้วหนีออกไปจากสวนหงหลิวนี้ อย่างไรก็ตาม ใจภาพเทพพฤกษาฟ้าดินถูกคนรู้ไม่ได้เด็ดขาด เข้าใจไหม จางลั่วเฉินกล่าว
เข้าใจแล้ว
กระต่ายเกลือนคุสารกล่าว กระต่ายเกลือนคุสารกลืนเอาหัวใจมารของตี้อีลงไป และยังได้ฝึกฝนเคล็ดกลืนสวรรค์เข้าไป รวมกับการกินเลือดงูเข้าไปอีกจำนวนมากทำให้การฝึกฝนของมันไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่ 5 ของขั้นปรมัชฌา จากความสามารถของมัน ต่อให้ไปเจอกับผู้แข็งแกร่งขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่ 8 ของขั้นปรมัชฌาก็ยังมีกำลังพอจะสู้ได้ มันก็เทียบได้กับมนุษย์ที่มีร่างเซียน นอกจากนี้ขอแค่มีของล้ำค่ามาให้มันกิน การฝึกฝนของมันก็จะยิ่งพัฒนาไปได้เร็วยิ่งขึ้น เร็วกว่าการฝึกฝนของมนุษย์มาก หากว่าเรื่องที่นี่เสร็จสิ้นแล้ว ข้าจะเอาเลือดและกระดูกของราชามังกรน้ำกระดูกนิลให้เจ้ากิน จางลั่วเฉินกล่าว ดวงตาทั้งสองของกระต่ายกลืนข้าวสารเป็นประกายอย่างกระตือรือร้น มันพยักหน้าแรงๆอย่างตื่นเต้นดีใจ เลือดและกระดูกของราชามังกรน้ำกระดูกนิลอยู่ในโลกของม้วนภาพ กระต่ายกลืนข้าวสารเห็นแล้วก็อยากมาตลอด หากว่ามันกลืนลงไปได้ ในใจของมันคิดว่ามันจะเลื่อนไปขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่9ของขั้นมังกรมัจฉาได้แน่ แน่นอนว่าเนื้องูขั้นครึ่งเสียนไม่ใช่อะไรที่จะย่อยกันได้ง่ายๆจะต้องเสียเวลาไปมากเพื่อดูดซึมและหลอมรวม ตอนนี้มันจะต้องช่วยจางเฉินคุ้มครองภาพเทพพฤกษาฟ้าดินนี้ก่อน ไม่มีเวลาจะไปกลืนเลือดเนื้อของราชามังกรน้ำกระดูกนิล สุบ จางเฉินก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ผิวของภาพเทพพฤกษาฟ้าดินก็มีประตูมิติบานหนึ่งปรากฏออกมา แล้วดึงร่างของเขาเข้าไปภายใน พอเข้าไปในโลกของม้วนภาพแล้วจางลั่วเฉินก็เอาเลือดเซียนส้นอู่ออกมาหนึ่งหยดและกลืนลงไป พร้อมกับโคจรคัมภีร์เก้าวิถีจักรพรรดิหมิงเพื่อหลอมรวม ไม่ว่ายังไง ครั้งนี้เขาจะต้องเลื่อนไปขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่3ระดับสูงสุดของขั้นมังกรมัจฉาให้ได้ พื้นที่ตราบาปตะวันออกตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเขตตะวันออก อาณาเขตส่วนมากจะเป็นพื้นที่น้ำแข็ง ยิ่งไปทางเหนืออากาศจะยิ่งเย็นจัดขึ้นไปอีก ผู้คนกล่าวกันว่าอาณาเขตเหนือสุดเต็มไปด้วยน้ำแข็งหนาปกคลุมติดต่อกันไม่รู้กี่หมื่นลี้ และถูกกล่าวว่าเป็นดินแดนต้องห้ามของมนุษย์ มีเพียงแม่น้ำหลีสุยที่ไหลมาจากเทือกเขาเทพอวตารไปทางเหนือสายเดียวเท่านั้น ที่ไหลผ่านอาณาเขตของทางเหนือที่กว้างใหญ่ ไปถึงทะเลเหนือโยไห่ในตำนานได้ แม่น้ำหลีสุยเป็นแม่น้ำชีวิตของพื้นที่ตาบาปตะวันออก และเพราะมีมันอยู่ที่พื้นที่ตาบาปตะวันออก ที่มีสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายอย่างนี้ ถึงสามารถเป็นที่อยู่ของมนุษย์ได้ และเกิดเมืองขึ้นมากมาย สุดท้ายก็กลายเป็นที่ที่เหล่าจอมยุทธฝ่ายมารสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระเสรี สุบสุบ ตอนนี้บนแม่น้ำหลีสุยที่กว้างกว่า1,000 จ้าง มีเรือกระดูกมังกรขนาดใหญ่ยาว100 จ้างลำหนึ่งกำลังแล่นทวนน้ำขึ้นไปยังจวนเทพอวตารของชิงเหวียนจินที่ห่างไกลด้วยความรวดเร็ว ตี้อีนั่งอยู่ในห้องที่มีกลิ่นอายโบราณอันอบอุ่นในเรือ ในมือของเขาถือม้วนคัมภีร์ที่ทำมาจากไหมสีทองถักทอเอาไว้ด้วยม้วนหนึ่ง ซึ่งสามารถมองเห็นได้ลางๆว่าหน้าปกมีอักษรโบราณสลักเอาไว้ว่ากระบี่ที่หนึ่ง ตี้อีที่กำลังศึกษากระบี่ที่หนึ่งอยู่ราวกับว่าได้ถลำลึกไปสู่ภวังค์จนลืมสิ้นทุกอย่าง และในตอนนี้เองนักรบหิมะสูง9 เมตรคนหนึ่งได้เดินเข้ามาด้านนอกห้องและคุกเข่าลงพลางกล่าวว่า นายน้อย เมื่อได้รับข่าวจากสัญญาณแสงส่งข่าวของประมุขสำนักไปจาน ฉางซุนหลัน ท่านจะอ่านดูด้วยตัวเองไหม ไม่ต้อง ให้ทูตลาจือเฟิงไป และให้เขาจัดการเองได้เลย ตี้อีจ้องไปบนกระบี่ที่หนึ่งตาไม่กระพริบ นักรบหิมะลุกขึ้นและเอาสัญญาณแสงส่งข่าวถอยออกไปเงียบๆ ผ่านไปประมาณหนึ่งเคอทูตลาจือเฟิงกับทูตลาชิงอีก็มาด้านนอกห้องด้วยกัน นายน้อย เรื่องที่ฉางจุนหลันส่งมานั้นสำคัญมากข้าน้อยคิดว่าท่านควรจะอ่านด้วยตัวเองนะ ทูตดาราจื่อเฟิงกล่าว ตี้อีขมวดคิ้วและปิดกระบี่ที่หนึ่งพร้อมกับวางไว้ที่โต๊ะเบาๆแล้วกล่าวว่า เข้ามาได้ ทูตดาราจื่อเฟิงและทูตดาราชิงอีเปิดประตูและเดินเข้ามา ไม่ต้องมาพิธีนั่งลงแล้วค่อยพูด ตี้อีกล่าว ทูตดาราจื่อเฟิงเอาสัญญาณแสงส่งข่าวส่งไปยังโต๊ะด้านหน้าของตี้อีแล้วจึงถอยออกไปยังที่นั่งทางด้านซ้ายตรงข้ามกับทูตดาราชิงอีที่นั่งอยู่ทางด้านขวา พอเห็นเนื้อหาในสัญญาณแสงส่งข่าวแล้วตี้อีก็หัวเราะออกมา <laughs> ทูตดาราหงอยู่ก็นับว่าไม่เลวไม่ได้อ่อนแออย่างที่ข้าคิดไว้ ทูตดาราจื่อเฟิงกล่าว ทูตดาราหงอยู่นับว่ามีวิธีไม่น้อยสามารถรวบรวมยอดฝีมือได้มากมายขนาดนี้โดยไม่มีใครรู้ได้การปะทะกับนางนายน้อยระวังไว้หน่อยจะดีกว่า ตี้อีพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ในเมื่อทูตดาราหงอยู่อยากจะสู้กับข้าได้ชิงวินจินข้าก็จะให้ตามที่นางต้องการ ทูตดาราจื่อเฟิงกล่าวมาเสียงเย็นว่า นางไม่รู้กำลังของตัวเองแค่กำลังเท่านั้นของนาง นายน้อยใช้แค่นิ้วเดียวก็สามารถกดพวกนั้นและทำลายได้แล้ว ตี้อีปลายตาไปมองที่สัญญาณแสงส่งข่าวและก็มีแววตาเข้มขึ้นพลางกล่าวว่า แต่ว่าในสัญญาณแสงได้กล่าวถึงผู้อารักษ์ลึกลับคนหนึ่งที่ทูตดาราหงอยู่เรียกตัวมาเขาเป็นปรมาจารย์พลังสมาธิ คนคนนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยน่าจะเป็นไพ่ตายที่ร้ายกาจที่สุดข้างกายทูตดาราหงอยู่ ข้าจะไปฆ่าเขาเอง ทูตดาราชิงอีกล่าวมาด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ทูตดาราจือเฟิงกล่าว ให้ข้าลงมือเองจะดีกว่า ตี้อียิ้มแล้วกล่าวว่า พวกเจ้าไม่ต้องแย่งกันไม่ใช่แค่ปรมาจารย์ด้านสายฟ้าขั้นที่44เหรอจัดการเขาข้ามีคนที่เหมาะสมกว่าเลี่ยหูปิงหมัวพวกเจ้าเข้ามา คารวะนายน้อย ไม่นานก็มีคนสองคนเดินเข้ามาจากด้านนอกแล้วโค้งคารวะให้กับตี้อี คนที่ยืนอยู่ด้านซ้ายก็คือเลี่ยหู นักฆ่าอันดับหนึ่งของพรรคเมคาโลหิต ร่างของเขากึ่งๆจะโปร่งแสงราวกับทำมาจากน้ำ หากว่าไม่มองให้ดีๆก็จะไม่มองเห็นร่างของเขาเลย คนที่ยืนทางด้านขวาชื่อว่าปิงหมัวประมุขป้อมกูอิงร่างทั้งร่างคลุมด้วยชุดคลุมยาวสีดำคลุมยาวลงมาตั้งแต่หัวและหน้าเขาลอยอยู่เหนือพื้นไปสามฉื่อที่เท้าก็เหยียบไปบนน้ำค้างสีขาว เห็นเลี่ยหูกับปิงหมัวแล้วตุตลาจือเฟิงก็วางใจลงทั้งสองคนล้วนแต่เป็นผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่9ระดับสูงสุดของขั้นมรรคมัจฉา และแต่ละคนต่างก็มีความสามารถเฉพาะตัวที่พิเศษและยังเป็นปรปักษ์กับท่าสายฟ้าโดยตรงอีกด้วย ให้พวกเขาทั้งสองคนเป็นผู้ลงมือก็สามารถรับรองได้ว่าจะไม่มีการผิดพลาด ที่อีพูดเรื่องแผนการและกล่าวกำชับว่าการลงมือครั้งนี้พวกเจ้าทั้งสองห้ามประมาทเด็ดขาด นายน้อยวางใจได้ข้าเองก็เป็นปรมาจารย์พลังสมาธิขั้นที่44เหมือนกัน ข้ารู้จุดอ่อนของปรมาจารย์พลังสมาธิดี จริงๆแล้ว ข้ากับเลี่ยหูไม่ว่าใครจะเป็นคนลงมือก็สามารถฆ่าเขาได้ทั้งนั้นปิงหมัวกล่าวมาด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ข้าส่งพวกเจ้าทั้งสองคนไปได้ชิงหวินจินก่อนไม่เพียงแต่จะให้พวกเจ้าทั้งสองไปฆ่าผู้อารักษ์ที่ว่าของทุตลาหงอยู่เท่านั้นยังมีอีกเรื่องที่พวกเจ้าต้องทำ แววตาของตี้อีมองไปยังทูตดาราชิงอีแล้วกล่าวว่า ชิงอีเจ้าไปกับพวกเขาการลงมือครั้งนี้ให้เจ้าเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด ทูตดาราชิงอีกล่าวถามว่า
เรื่องที่นายน้อยพูดถึงอีกเรื่องคือ
ได้ยินว่าเซียนหญิงพักมารอยู่ที่ชิงหวินจิน ในเมื่อมีชะตาต้องกันอย่างนี้แล้วข้าจะไม่ไปทดสอบกับนางสักครั้งได้ยังไง พวกเจ้าจะต้องตรวจดูสถานการณ์ให้ชัดเจนหากว่าลงมือได้ถึงลงมือ หากว่าเซียนหญิงพักมารเป็นคนที่ร้ายกาจมากก็อย่าได้ไปบุมบามทำอะไรลงไปจะได้ไม่เป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่น
นายน้อยวางใจข้าน้อยจะไม่ทำให้เสียเรื่องแน่นอน
ทูตดาราชิงอีลุกขึ้นยืนและนำเลี่ยหูกับปิงหมัวเดินออกไปจากเรือ จากนั้นเงาร่างของพวกเขาทั้งสามก็ลอยออกไปจากเรือกระดูกมังกรแล้วเหยียบไปบนผิวน้ำลอยข้ามฝั่งแม่น้ำหลีสุยพร้อมกับหายลับไปในหุบเขา และในตอนนี้เองด้านนอกเรือก็มีเสียงพิณดังมาจากที่ไกลเสียงพิณนั้นดังมาเบาๆแต่ฟังแล้วดูสบายหูราวกับเป็นเสียงสวรรค์ดังอยู่เหนือผืนน้ำไม่ขาดสาย คลื่นเสียงของพิณกลายเป็นแรงลมและบีบให้เรือกระดูกมังกรต้องหยุดลง ในเรือตีอีและจุตราจือเฟิงมองสบตากันพวกเขาทั้งสองต่างก็เป็นอัจฉริยะในแผ่นดินนี้แน่นอนว่าสามารถรับรู้ถึงเจตนาในเสียงพิณนั้นได้ถึงแม้ว่าจะแค่ได้ยินเสียงแต่ว่าในสมองของพวกเขากลับมีภาพโลกขนาดมหึมาปรากฏขึ้นมาแล้ว แต่แค่พริบตาเดียวตีอีกับทุตราจือเฟิงก็รู้สึกว่าหน้าอกของตัวเองเหมือนกำลังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนสามารถห่อหุ้มโลกเอาไว้ได้ทั้งหมด มือของทุตราจือเฟิงมีเหงื่อผุดออกมาแล้วกล่าวอย่างตกใจว่า เฮ้ยเป็นพลังสมาธิที่แข็งแกร่งมาก ไม่ทราบว่าเทพเซียนท่านใด น่าจะเป็นเซียนพลังสมาธิมาที่นี่พวกเราออกไปต้อนรับเขาเถอะ ตี้อีมีท่าทีสงบเขาลุกขึ้นยืนและเดินออกไปด้านนอก ผู้ฝึกฝนฝ่ายมารบนเรือกระดูกมังกรลำใหญ่ต่างก็ตกใจจนอลหม่าน แล้วไปรุมล้อมกันอยู่ที่ริมเรือมองไปยังเรือลำเล็กสีเขียวที่อยู่ไกลๆลำนั้น และก็เห็นว่า บนหัวเรือลำเล็กนั้นมีหญิงชุดขาวคนหนึ่งนั่งอยู่ ผมยาวสีดำสนิทบนหัวของนางปล่อยสยายลงมาราวกับชุดกระโปรงสีขาวและทิ้งตัวลงไปในแม่น้ำ ร่างเพรียวบางและมือที่ขาวราวกับหิมะคู่นั้นของนางกำลังประคองไปที่พิณภาพที่เห็นนั้นงดงามมากและยังเต็มไปด้วยสุนทรีภาพราวกับเซียนแปลงกายลงมา ในตอนที่ตี้อีและจุตราจือเฟิงเดินออกมาจากเรือหญิงชุดขาวก็เก็บนิ้วเข้าไปแล้วจ้องไปยังเรือกระดูกมังกรที่อยู่ไกลๆดวงตาของนางเป็นประกายบริสุทธิ์ราวกับประกายของดวงดาว ถึงแม้ว่านางจะไม่ได้ดีดพิณต่อแต่ว่าบนผืนน้ำก็ยังคงมีเสียงพิณสะท้อนอยู่ไม่ขาดสายหญิงชุดขาวงดงามราวกับเทพสาวในภาพวาดบริสุทธิ์และสูงส่งราวกับอะไรก็ไม่สามารถจะทำให้หมองได้ เงาร่างของนางเต็มไปด้วยความลึกลับเห็นได้ลางๆท่ามกลางไอน้ำและหมอกสีขาว นางกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเบาว่า
ได้ยินคนกล่าวว่าที่เขตตะวันออกมีอัจฉริยะเกิดขึ้นและไปถึงขั้นระดับของขั้นสวรรค์ได้เหมือนกับจักรพรรดิมารในอดีตวันนี้ข้าจึงตั้งใจจะมาพบเพื่อถามคำถามเขาสักข้อ
ที่อีรู้ว่าอีกฝ่ายมาหาเขาก็เลยยืนขึ้นแล้วกล่าวว่า ท่านเซียนถ้ามีข้อสงสัยอะไรเหรอ
หากว่าเจ้าได้เป็นประมุขของเมืองเฮย เจ้าจะจัดการกับเมืองเฮยยังไง
หญิงชุดขาวกล่าวถาม ได้ยินคำถามนี้ที่อีก็หลีตาลงเขาพอจะเดาฐานะของหญิงคนนี้ได้แล้วเขารวมปราณไปที่ดวงตาและเปิดดวงตาสวรรค์อยากจะมองร่างที่แท้จริงของนางแต่ว่าเขาก็ยังคงมองเห็นเพียงแค่ร่างที่เลือนลางของนางเท่านั้น และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ทุกคนลองเดาซิว่า หญิงชุดขาวเนี่ยคือใคร ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน